มีใครไม่ชัดเจน หมอว่าไงชัดเจนไหม
ก็
เพิ่มขึ้นไหม
ชัดเจนขึ้นบางทีก็มีความสงสัยเหมือน ของคุณไบอันนะคะก็หลวงตาก็พูดชัดเจนว่ามันเป็นที่เหมือนเรายังถอนอธิษฐานไม่ขาดมันก็เลยทำให้เรายังมีความสงสัยขึ้นมาเป็นพักๆอะค่ะ อันนี้ก็คง ต้อง คือเข้าใจว่า ไม่น่าติดอะไรแต่บางทีเราอาจจะพูดไปแต่ว่าคือเหมือนพูดตามไปแต่ว่าใจเราอาจจะยังไม่ได้เป็นไปอย่างที่คำอธิษฐานนะคะก็อาจจะ ก็ต้องตั้งใจ มากขึ้นนะคะ
สาธุ นั่นในแผ่น ถอยฐานมันมีตั้งสี่หน้าเนี่ยมันจึงมีบางทีต้อง
ค่ะ
มันมีแบบว่าบุญวาสนาบารมีเกินไปแล้วสร้างเป็นพุทธเจ้าเป็นบริษัทแล้วถอนขาดมันก็ มันแทบไม่ต้องทำอะไรเลยมันก็ ทำก็ลงถึงใจใจก็สงบร่มเย็นเลย แต่บางท่านถึงจะถอนแล้วแต่บารมีมันไม่พอยังไม่พอ มันก็จะต้องมีการเพียรให้มาก เพราะบางท่านถึงจะถอนขาด แต่เนื่องจากบุญวาสนาบารมีเราไม่ได้สร้างเกินขึ้นมาจนเกินที่จะเป็นพุทธเจ้าเป็น พระโพธิสัตว์ที่ใกล้จะเป็นพุทธเจ้าแล้ว มันถ้าเขาเป็นพุทธสัตว์สร้างมาเป็นพุทธสัตว์ ใกล้จะเป็นพุทธเจ้าแล้วเงี้ย ก็ถอนขาดแค่อรหันตสาวกมันเลยง่าย แต่บางท่านวาสนาบารมีสร้างมาที่จะเป็นอรหันต์ยังไม่พอ แต่ก็ต้องถอนให้ขาดที่ใจซะก่อน ถอนให้ขาดที่ใจที่ว่าจะไม่ปภพชาติต่อแล้วจะขอเป็นแค่ อรหันตสาวกของพระสมณโคดมพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี้ แล้วก็ อาจจะมีความภพชาติที่ผ่านมาอาจจะเคยล่วงเกินต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธศาสนาโดยไม่รู้ตัว ก็ขอเข้ามาให้ขาด แล้วก็ถอนอธิษฐานขอเข้ามาให้ขาด แล้วก็แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ มันเลยมีทั้งสี่หน้า เมื่อขาดที่ใจหมดแล้วเนี่ย ถ้าบุญวาสนาบารมีมันมาเต็มๆแล้วมันก็จะทำก็จะเจือกลงถึงใจ แต่ถ้า อธิษฐานถอนขาด แต่บุญวาสนาบารมียังไม่พอ อธิษฐานถอนขาดขอเข้ามาขาดแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรหมดแล้ว แต่มันยังไม่ทำยังไม่เจือกถึงใจ เพราะวาสนาบารมีที่สร้างมายังไม่พอที่จะ บรรลุอรหันต์ได้ ก็สร้างเอาในปัจจุบันได้ สร้างเอาในปัจจุบันได้บารมี10เนี่ย บารมี10ในปัจจุบัน บารมีสร้างในปัจจุบันสร้างได้ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ตรัสไว้ใน มหาสติปัฏฐานสูตรว่าผู้ใดก็ตาม ถ้า มี อาตาปีสัมปชาโนสติมา คือ อาตาปีคือมีความเพียรแผดเผากิเลส ทั้งวันทั้งคืน สัมปชาโนก็คือมีสัมปชัญญะ สติมาคือมีสติ ต่อเนื่อง ไม่ขาดสาย ในมหาสติปัฏฐานสูตรคือสติใน กายานุปัสสนาสติปัฏฐานกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย หากมีบุญวาสนาบารมีมากอาจจะภายในวันเดียวก็บรรลุนิพพานเลย หาก วันเดียวไม่บรรลุภายใน7วัน ก็จะบรรลุ พระนิพพาน หากภายใน7วันไม่บรรลุภายใน7สัปดาห์ก็จะบรรลุ หากภายใน7สัปดาห์ไม่บรรลุภายใน7เดือนจะบรรลุพระนิพพาน หากภายใน7เดือนไม่บรรลุไม่เกิน7ปี ต้องบรรลุพระนิพพาน ยกเว้นแต่มีบุญวาสนาบารมีน้อย จะบรรลุถึงอนาคามี วันนั้นไม่ต้องสงสัยว่าเราจะมีบุญวาสนามากหรือน้อยเพราะถ้ามีบุญวาสนาน้อย แต่ปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์8ในมหาสติปัฏฐาน ที่อาตาปีสัมปชาโนสติมา ดับโทมนัสและโสมนัสเสียได้ ความยินดียินร้าย ความพอใจความไม่พอใจใดๆในโลกเสียได้ ภายใน7ปีจะต้องบรรลุพระนิพพานอย่างแน่แท้ หากภายใน7ปีไม่บรรลุ พระนิพพานก็จะบรรลุถึงอนาคามี ถ้าปฏิบัติ แน่วแน่ตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า โดย เลือกเดินทาง ปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้า เมื่อเราอธิษฐานขาดแล้วจะเป็นอรหันตสาวกของพระพุทธเจ้าพระสมณโคดมปัจจุบัน เราก็จะต้องเดินอยู่ในทางแห่งความเจริญไม่เดินอยู่ในทางแห่งความเสื่อม ทางแห่งความเจริญอะไรล่ะก็คือกินน้อย พูดน้อย ไม่คุกคีหมู่คณะ สำรวมอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ปล่อยให้เพลินเป็นนันทิ เพลินไป ด้วยความยินดียินร้าย มีความเพียรให้มากมีความไม่ประมาท มีความเพียรแผดเผากิเลส อาตาปีสัมปชาโนสติมา มีสัมปชัญญะมีสติในมหาสติปัฏฐานสูตร กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายในร่างกายจิตใจของเราหรือขันธ์ห้านี่เอง เห็นว่าเป็นนิจจังทุกขังอนัตตา เพียรที่จะดับโทมนัสและโสมนัสคือความ ยินดียินร้ายความพอใจความไม่พอใจใดๆในโลก สมที่พุทธเจ้าตรัสว่า ผู้มีความเพียรเช่นนี้ มีอยู่ชีวิตอยู่เพียงราตรีเดียว ประเสริฐกว่าผู้ที่มี ชีวิตอยู่ถึง100 ปี แต่เป็นผู้มีความเพียรเลวเป็นผู้มีความประมาท มีหิริโอตตัปปะ ละอายต่อพุทธเจ้า ละอายต่อเทพเทวดา ละอายต่อตนเองละอายแก่ใจ พระพุทธเจ้าเมตตาพวกเรา ไม่เคยมีเวลาว่างเว้นเลย เป็นอัปปมัญญา แต่พวกเรานั่นแหละไม่เมตตาตนเองและไม่เมตตาพระพุทธเจ้า มีความเป็นอยู่ในชีวิตด้วยความประมาท หากเราเดินตามธรรมคำสอนพระเจ้าในทางที่เจริญ ย่อมเจริญย่อมถึงที่สุดได้แม้แต่จะเป็นดอกบัวเหล่าที่สาม แต่ถ้าเพียร ตามคำสอนพุทธเจ้า ก็จะสามารถ พ้นน้ำเป็นดอกบัวพ้นน้ำที่ บาน เมื่อได้รับแสงพระธรรมอันสุดท้ายได้ ในขณะจิตสุดท้าย ก่อนที่จะถึงแก่ความตายก็จะบรรลุนิพพานได้ หากไม่เป็นดอกบัวเหล่าที่สี่ซะ ส่วนดอกบัวเหล่าที่หนึ่งเนี่ย เมื่อเขาอธิษฐานขาดบารมีเขาเต็มแล้วมันก็ได้ฟังพระสัทธรรมมันก็ถึงใจเจือก พร้อมที่จะบรรลุนิพพาน ดอกบัวเหล่าที่สอง บัวปิ่มน้ำมันก็ฟังอีก หลายๆครั้ง มันก็ทำถึงใจลงถึงใจเจือกถึงใจ มันก็ ง่าย บรรลุมรรคผลนิพพานได้ง่าย แต่บัวเหล่าที่สามเนี่ยจะเหน็ดเหนื่อยหน่อย ต้องใช้ความเพียรมากในปัจจุบัน ก็จะสามารถบรรลุได้ ยกเว้นบัวเหล่าที่สี่ ที่เป็น บัวอยู่ในโคลนตม อันเนี้ย ก็เป็นอาหารของพวกเต่าพวกปลาปูปลาไป ไม่สามารถบรรลุได้ ได้แก่พวกที่มีทิฏฐิมานะมาก คนโง่สอนได้นะ ให้นิพพานได้ แต่คนมีทิฏฐิมานะมากพระพุทธเจ้าตรัสว่าตถาคตชักสะพานเสีย ไม่ทอดสะพานให้ เพราะพวกนี้เป็นบัวเหล่าที่สี่ คือคนที่มีทิฏฐิมานะมาก แต่คนโง่ สอนให้นิพพานได้ เช่นพระจุลปันดก ได้รับผลของกรรมในชาติก่อนมาคือ เคยหัวเราะตอนบวชนั้น ได้หัวเราะเยาะพระหลวงตาองค์หนึ่งที่สวดมนต์ไม่ได้ หลวงตาองค์นั้นก็เลย อับอายแล้วสึกไป จุลปันดกก็เลยไปตกนรกซะนาน แล้วมาเกิดใหม่ เลยกลายเป็นสมองโง่งม เป็นคนโง่ แต่บุญวาสนาบารมีเก่ามีอยู่ แต่เกิดมาได้รับผลของกรรมทำให้เป็นคนโง่ แต่พุทธเจ้าสอนคนโง่ได้ เนรมิตผ้าขาว ให้จุลปันดก เพราะว่า พุทธเจ้าตรวจดูว่าบุญวาสนาบารมีที่จะบรรลุนิพพานมีไหมก็ปรากฏว่า จุลปันดกเนี่ยถึงจะโง่งมอย่างเนี้ยแต่ในภพชาติที่เคยเป็นกษัตริย์เนี่ย ชอบพาชาวเมืองไปฟังธรรมพุทธเจ้า สนับสนุน ในการฟังธรรมพุทธเจ้าปฏิบัติธรรมตามคำสอนพุทธเจ้า สั่งสมบุญบารมีมามาก แล้วก็ ในภพชาติที่เกิดเป็นกษัตริย์ก็เอาผ้าเช็ดหน้าสีขาวเนี่ย มาเช็ดเหงื่อที่ใบหน้าขณะที่ไป ทำพิธีจรดพระนางคารแรกนาขวัญมั้ง แล้วก็ผ้าเช็ดหน้ามันก็ดำปื้นไปหมดเลยได้ขี้เหงื่อ ขณะนั้นนะเกิดจิตสลดสังเวชว่า ร่างกายของเรานี่จะมาช่างสกปรกเช่นนี้ ผ้าทำให้ผ้าเช็ดหน้าสีขาวบริสุทธิ์เนี่ย สกปรกไปเศร้าหมองไป ไม่น่ายึดมั่นถือมั่นเลยในชาตินั้นก็เกือบจะบรรลุพระนิพพานได้แต่วาสนาบารมียังไม่เต็มพระเจ้ารู้แบบนี้ในชาติปัจจุบันนี้ก็เลย เนรมิตผ้าขาวให้ถือไว้ แล้วเอามือซ้ายกำไว้ไม่ให้ปล่อยวางมือขวาก็ลูบอยู่ตลอด และบริกรรมแต่เพียงว่าละโชหะนานางละชังหาละติละโชหะละนางละชังหาละติ ไม่ต้องเรียนรู้อะไร แปลว่าผ้าเนี่ยมันเป็นความสะอาดบริสุทธิ์ด้วย ของเขาเองด้วยตัวเขาเอง แต่มันสกปรกเพราะมีสิ่งภายนอกมาทำให้มันสกปรก เหมือนจิตบริสุทธิ์เนี่ยมันบริสุทธิ์ในตัวเขาเอง แต่เพราะสิ่งภายนอก เนี่ย มาทำให้มัน ฝุ่นละอองหรือกิเลสเนี่ยมาทำให้มันสกปรกไป ทำนองเนี่ยคือสรุปได้ทำนองนี้ความแปล แต่ พอท่านเอามือกำผ้าสีขาวไว้ ไม่ปล่อยวางแล้วมือขวาลูบไปเรื่อยๆแล้วผ้าที่พระเจ้าประทานให้ก็รักมากเลย มันสีขาวบริสุทธิ์เหมือนดัง จิตเดิมแท้ แต่เมื่อลูบไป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  คิดดูดิผ้าขาวบริสุทธิ์ยังไงก็ตาม มือกำไว้ตลอด แล้วก็ยังลูบอีกมือหนึ่ง พอแบมือออกดูกันนั้นเนี่ย ผ้าดำปื้นไปด้วยขี้มือ บรรลุอรหันต์นะ ว่า เทียบกับจิตเดิมแท้ที่บริสุทธิ์ แต่ ตัวเรานี่สกปรกมากเลย ไม่น่ายึดมั่นถือมั่นเลย สิ้นความยึดมั่นถือมั่น สิ้นความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าสิ้นอุปทาน บรรลุพระนิพพาน คนโง่สอนได้ ไม่ใช่ดอกบัวเหล่าที่สี่ แต่คนมีทิฏฐิมานะ ไม่ยอมฟังธรรมพระพุทธเจ้า ไม่ยอมปฏิบัติตามธรรมพุทธเจ้า นั่นคือ คนที่เป็นดอกบัวเหล่าที่สี่ ดื้อ ตะแบง ฟังธรรมแล้วก็ตะแบงไปดื้อ ไม่ปฏิบัติตามธรรมคำสอนคิดเองเออเองทำเองตะแบงไปเรื่อยก็ยาก
ขอบคุณ
แต่โยมหมอเนี่ย กับสามีใส่ใจสนใจในธรรม เป็นคนดี อย่างเงี้ยมันก็ แน่นอนมันไม่ใช่ดอกบัวเหล่าที่สี่ จะเป็นเหล่าใดก็ เพียรไว้ก่อนก็แล้วกันอย่าคิดว่าตัวเองเป็นเหล่าที่หนึ่งเลยขี้เกียจ ยังไงต่อให้เราเป็นดอกบัวเหล่าที่หนึ่งเหล่าที่สอง เราก็คิดว่าเราเป็นเหล่าที่สามให้เพียรไว้ก่อน ยังไง มีอะไรไหม ไม่มีก็เดี๋ยวไปทำความเพียร ขอให้เพียร ตามธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นสัมมาทิฏฐิ อย่าเพียรออกนอกสัมมาทิฏฐิ อริยมรรคมีองค์8สำคัญที่สุดคือสัมมาทิฏฐิ ถ้าสัมมาทิฏฐิถูกต้องแล้วมีความเห็นชอบแล้วเพียรตามคำสอนพระเจ้าอย่างถูกต้องแล้วก็จะอริยมรรคทั้ง8ข้อก็มารวมที่สัมมาทิฏฐินี่เองขอให้เพียรชอบ มันก็จะมีความชอบหมดเลยทั้งหมดเพราะสัมมาทิฏฐิชอบ ขอคุณพระคุ้มครองนะขอท่านจง รู้แจ้งในธรรม